สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูทิพย์นะคะก็จะพาเด็กๆนะคะ มาอ่านแจกลูกสะกดคำนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่งตา ตออาตา คำที่สอง ขา ขออาขา คำที่สาม สี สออีสี คำที่สี่ หู หออูหู คำที่ห้า แกะ กอแอะแกะ คำที่หก แพ พอแอแพ คำที่ เจ็ด โบ บอโอโบ คำที่แปด เกาะ กออเกาะ คำ ที่ 9 คอ คอ อ คอ คำที่ 10 เสือ สอ เอือ เสือ คำที่ 11 บอ บัว บอ อัว บัว คำที่ 12 ดำ ดอ อำ ดำ คำที่ 13 ไฟ ฟอ ไอ ไฟ และ คำสุดท้ายนะคะ เขา ขอ เอา เขา เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับการอ่านแจกลูกสะกดคำที่ไม่มีตัวสะกดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นฝึกฝนกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูทิพย์ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ